e-Service ระบบยื่นคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน สำหรับสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการ จะมีขั้นตอนใดบ้าง ตามไปดูกันเลย ขั้นตอนแรก ทำการ search หาเว็บไซต์ของระบบ e-Service โดยพิมพ์คำค้นหา http eservice.labor.go.th หรือค้นหาคำว่า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อเข้าหน้าเว็บไซต์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นเมนูไอคอนบาร์ และคลิกเลือกเมนู e-Service จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ของระบบ e-Service โดยการให้บริการจะแบ่งเป็น 2 ประเภท e-Service บริการประชาชน และ e-Service บริการสถานประกอบกิจการ โดยสหกรณ์ออมทรัพย์ที่ยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อน ให้คลิกที่ลงทะเบียน และเลือกสำหรับสถานประกอบกิจการ จากนั้นกรอกข้อมูลของสหกรณ์ โดยใช้เลขทะเบียน 13 หลักของสหกรณ์ในการสมัคร หากสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีเลขทะเบียนในรูปแบบเดิม ให้ใช้เลขบัตรประชาชนของประธานสหกรณ์ หรือนายจ้างของบริษัท หรือเจ้าหน้าที่สหกรณ์สามารถสมัครได้ ระบบสามารถใช้งานได้ทันทีหลังสมัคร ไม่ต้องรอการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้ว ให้เลือกกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน คำขอกู้เงินกองทุน เมื่อเข้ามาจะพบกับตารางสถานะ สามารถคลิกเข้าเพื่อดูรายการที่เคยบันทึกไว้ได้ หรือสหกรณ์ใดที่ยังไม่เคยยื่นคำขอกู้ สามารถคลิกที่เครื่องหมายบวกเพื่อทำการบันทึกข้อมูลใหม่ จากนั้นระบบจะขึ้นแบบฟอร์มให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อทำการกรอกข้อมูลแล้วให้คลิกบันทึกด้านบนเพื่อบันทึกข้อมูลคำขอกู้เงิน ขั้นตอนถัดมา เอกสารแนบ แนบไฟล์ให้ถูกต้องครบถ้วน โดยคลิกปุ่มแนบไฟล์ จะปรากฏหน้าต่างให้ Choose File เพื่อเลือกไฟล์ในเครื่อง และกดปุ่มแนบไฟล์ เมื่อแนบไฟล์สำเร็จแล้ว จะมีรายการไฟล์ปรากฏในตาราง เมื่อข้อมูลทุกส่วนครบถ้วนแล้ว ให้คลิกส่งข้อมูล และยืนยัน เพื่อส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ หากไม่คลิกส่งข้อมูล จะถือว่าข้อมูลที่บันทึกไว้นั้น ยังไม่สำเร็จ และเจ้าหน้าที่จะยังไม่ได้รับเรื่อง เมื่อกดส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้วนั้น หมายเลขอ้างอิงจะปรากฏขึ้นทางมุมบนขวามือของรายการ และรายการจะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้อีก สหกรณ์ออมทรัพย์สามารถตรวจสอบสถานะการอนุมัติคำขอกู้เงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ได้จากในตารางที่ปรากฏด้านหน้า และคลิกที่รายการเพื่อดูรายละเอียด เมื่อเจ้าหน้าที่บันทึกผลการอนุมัติ ทางสหกรณ์ออมทรัพย์จะมีปุ่มผลการพิจารณาอนุมัติเพิ่มเข้ามา สามารถคลิกเพื่อดูผลการอนุมัติ และการดำเนินการต่อไป โดยให้สหกรณ์ออมทรัพย์ดำเนินการตามที่เจ้าหน้าที่แจ้ง และสามารถดาวน์โหลดสัญญากู้ยืม พร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องตามลิงก์ นำไปลงนามและส่งให้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัด หรือที่กองสวัสดิการแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หากสหกรณ์ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สำหรับปุ่มพิมพ์รายการชำระหนี้ ใช้เมื่อสหกรณ์เริ่มมีการชำระหนี้คืน เมื่อเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบแล้ว สหกรณ์จะสามารถพิมพ์รายงานตรวจสอบการชำระหนี้และยอดคงเหลือได้ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน หรือโทร 02 248 6684 หรือ 02 246 0383 เฟซบุ๊ก กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อีเมล labourfund@gmail.com กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน